หนึ่งสองสาม
อย่าลึกนะอย่าคิดลึกนะ
อะไรอะ อะไรอะ
น้ำร้อยนม
น้ำร้อยนม
เร็วเร็ว
น้ำใต้ศอก
ไม่
มีต่อไหม
มีน้ำเต็มแก้ว
เอ้ย
น้ำแตกน้ำแตกนี่
เห็นไหมมันคะแนนเต็มหนึ่งร้อย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องมาลามิ้วมิ้วมิ้ว
มิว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 
เสียงดังอะ วันนี้เราสองคนจะมาทำคลิปอะไรกันคะคุณดีม
วันนี้มี challenge ให้เรน
โอ้โหน้ำลาย เขาพูดเอง
เออ
วันนี้เราสองคนจะมาทำคลิปทายคลิปจากอีโมจิกันค่ะทุกคน คนคิดอีโมจิก็คือจะเป็นน้องพลอยกับน้องแป้ง เราจะมีกติกาก็คืออันเนี้ยเราเอาน้องมาด้วย สมมติมันมีอยู่ประมาณสิบคำถาม ถ้าสมมติมิวตอบถูกมิวก็จะเอาเนี้ยตีหัวดีม แล้วผลสุดท้ายอ่ะใครได้คะแนนเยอะกว่า อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องเสียเงินพันหนึ่ง โอเคปะ
เฮ้ยมีใครมาเล่นแทนไหม มีใครมาเล่นแทนไหม
เธอชนะเขาอยู่แล้ว
โอ้
กติกาว่าข้อหนึ่งอ่ะสิบวิ ใครตอบได้ก่อนก็
โอเค
ตอนนี้ตีหัว
โอเค
โอเค
แล้วถ้าไม่ได้ทั้งสองคนนะ
ถ้าไม่ได้ทั้งสองคนก็
ตีทั้งคู่ไป
ไม่ข้ามไปก่อนแล้วก็วนกลับมาใหม่
ก็ให้
ตีทั้งคู่ไม่ได้เพราะเราสองคนตีสนุกอยู่นะ
เออได้อยู่โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำถามที่หนึ่งกัน
ไป
หาหน่อย
พร้อมยังแป้งพร้อมยังพลอยจับเวลากับชูภาพ โอ้โหมองเห็นมากมั้ง
เห็นปะ
ควายกับอะไรอ่ะกับเปล่งเสียงเหรอ
พูด
พูดแต่ไม่คิด
จับเวลาแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
พูดควาย
ไม่ใช่
กี่พยางค์กี่พยางค์
สอง
สอง
ปากควาย
ไม่ใช่ใกล้ใกล้ใกล้เริ่ม
หมดเวลา
โอเคคำถามแรกก็ตอบไปแล้วก็ต้องให้แป้งกับไอพลอยตี
เออโดนแล้วโดนแล้ว อ่ะตีครับ
ขอเลิกเล่น
อุ้ยมันไม่ตีไอดีมเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอาคืนเดี๋ยว
โอ้ยมันเล่นแรงอ่ะ ถ้าเกิดเราสองคนแบบตอบได้พร้อมกันก็ตบแม่ง
เอ้ย เอาใหม่
เออตบแม่งเลย
คำถามต่อไปค่ะอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาโอ้โหปวดหัวเลย
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะรถของเล่น
อะไรจะตอบเลย
ถูกปะ
อะไรจะตอบเลย
มิวได้หนึ่งคะแนนดีมศูนย์คะแนนนะคะ
โอ้โห
คำถามต่อไปค่ะทุกคน
สามสาม
คำถามที่สามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
รับผิดเวลารับผิดเวลา
เตรียมกันมาวะเนี่ย
ไม่ได้ตี นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยอยากได้ยากกว่านี้
ได้อันเนี้ยหนึ่งสองสามเห็นปะ
มองไม่เห็นอ่ะหันหันมา
มองไม่เห็นอะ หันหันมาเลยก็ได้หันมาเลยก็ได้
โชว์กล้องหันมา แก้วรัก ได้นก อะไรวะ
หมดเวลา
ของวันเดอร์เฟรมปะ
อะไรวะ
ไม่ใช่
โอ้เจ็บอะ
โอ
แล้วแล้วกูจะมีตีตีพวกมึงไหมเนี่ย
้
ไม่
ตีกูอะ
ขอเขาดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
เอ้ย
ให้เฉลยปะอ่ะให้ดูให้ดูให้ดู
ไม่ต้องเฉลยค่ะคำตอบต่อไป กี่พยางค์กี่พยางค์
สี่
อะไรวะของ
เฮ้ย
โคตรตรงตัว
ไว้ใจได้กา
เดี๋ยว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 มันนอกเวลาแล้วมันนอกเวลาแล้ว
หนักป่ะเมื่อกี้
ไม่นับ
ไปคำถามต่อไปเอ้ยเออ
หนึ่งสองสาม
ใจหมา ก็ตรงตัว
กูรู้แล้วใครได้ตังค์
ปากมึงต้องไหม กี่เขากี่ข้อแล้วเธอ
ยังไม่ทันพูดเลย
เขาสามข้อแล้ว
หนึ่งสองสาม
สาม
มองไม่เห็นอาหารมาดิ
นาฬิกาใจ อ๋อ
รักผิดเวลา
รักไม่เวลาไง
เอาไปแล้ว
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
โอ้โห
รักไม่ได้
ไม่ใช่เกินแล้วด่ะ
โอ้โหอะไรยังจังวะ
หก
โอ้โห
โอ้โห รักไม่ได้บอกกับตัวเอง รักไม่ได้ รักไม่ต้องไกลเลยนะ
แต่ไม่รู้เราโดนแล้วเราโดนแล้วเราโดน
มันเกินเวลา
เออ
แล้วเออเออ อุ้ย
ขอให้แว่นหลุดเลยได้ปะ อันนี้
สามสามกับสามศูนย์นะสามศูนย์
สามศูนย์สามศูนย์
หนึ่งสองสาม
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นทันมาทันมา
แอะไอ้เขา
หันไปหาเขาหันไปหา
ผีบ้านแข็ง กี่พยางค์กี่พยางค์
สาม มันเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ย
หมดเวลา
โรงเรียน
โรงเรียน
ผีโรงเรียนน้ำแข็ง
เอ้ย
ผีโรงเรียน
เดี๋ยวโดนแล้วหมดเวลาแล้ว
โอเค มันเอาจริงๆนะไม่ต้องจับเวลาเหอะมันเร็วไปอ่ะโอเคทุกคนอันต่อไปนะคะว่ามันจะคืออะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีจอย
เกม
เออ
ปืนปืนฉีดน้ำขึ้นเครื่องบิน
ปืน มันต้องทำอะไรปืนอ่ะ
ยิงเกมยิงเครื่องบิน
คืออะไรอ่ะ
แค่นี้ก็ไม่รู้อ่ะเกมยิงเครื่องบินเกมนี้ไงเธอไม่รู้จักหรอช่วงนี้กำลังฮิตเลยอ่ะ นี่เป็นเกมเนี้ยเป็นเกมยิงเครื่องบินที่เป็นเกมใหม่ล่าสุด
เป็นไง เออ
ที่แบบ แอล ห้า เอส อ่ะเอามาให้พวกเราเล่นอ่ะมันได้ตังค์ด้วยนะเธอ
จริงเหรอให้ตังค์แบบเงินเนี่ยนะ
ใช่ เงินจริงๆไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เกมยิงเครื่องบินเกมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่นำเกมยิงเครื่องบินที่คุณเล่นได้คุณจะได้เงินจริงๆและมีโอกาสได้เงินสูงสุดถึง แปดหมื่น บาทในการเล่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเกมที่เล่นง่ายๆภาพสวยๆแบบ ทรี ดี ที่ผู้ชายและผู้หญิงก็สามารถเล่นได้แล้วก็แถมยังแบบสามารถเล่นในทั้งระบบ Android และ iOS ได้อีกด้วยถ้าอยากเล่นหรือว่าอยากรวยก่อนเล่นก่อนได้ที่ แอท แอล ห้า เอส เท่านั้นย้ำนะคะทุกคน แอท แอล ห้าห้า เอส เท่านั้นถ้าอยากเล่นก็แอดไปได้เลยแล้วก็อีกอย่างถ้าหากคุณบอกว่ารู้จักเกมเนี้ยมาจากมาลามิ้วคุณก็จะได้สิทธิ์สมัครฟรีทันทีไม่เสียค่าสมัครจ้า อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะทุกคน แอท แอล ห้า เอส
อันนี้โคตรตายตัว
คือนี่ยังไม่ได้ตอบสักข้อเลย
ก็ เธอมันอ่อนอะ
นี่ได้กี่ข้อแล้ว
หก
หนึ่
ฮะ
ง
ก็ถ้าไม่รวมอันนั้นก็เป็นหกแต่ถ้ารวมก็เป็นสี่
อ่ะมา
ถ้ารวมกันเวลา
อันนี้ไม่ต้องจับเวลาฮะ
นอกจาก
เออหนึ่งสองสาม ให้ดูแล้วกัน
ตายตัวสุดๆไปเลย
นมตาขาละ กี่พยางค์สี่หรอ
มึงดู
มึงมึงที่เมื่อกี้โอ้โห คิดไม่ลึกลองคิดแบบไม่ลึกๆดู
แก้วตา น่องใจ ล็อกเหรอ แก้วตาขาล็อก
เออ ได้เลย
แต่ละเพลงคือพีคมากอะ
เพลงอะไรไม่รู้จักเลยอะ
เอาของพี่ป้างไง
เออ
พี่ดีมเดี๋ยวอะถ้าพี่ดีมไม่ได้นะ หนึ่งสองสาม
รักไม่ได้
สองใจ
ส่งส่งรัก
เออ
ก็แค่หนึ่งอันนะหมดแล้วใช่ปะ
อีกอันหนึ่ง
คำสุดท้ายค่ะทุกคน
โอ้อันนี้ยากแน่เลย
คำสุดท้ายเนี่ยมิวก็ชนะอยู่แล้วก็ยอมดีมก็ได้นะจริงๆอะ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อ่ะ
หนวด
ชาวนากับงูเห่า
อุ้ย กูคิดเป็นหนวด
หนอน
ลุงหนวดสเต็ก พอแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปสิบคำถามแล้วเดี๋ยวเราก็มาเล่นต่อกันตอนนี้มิวก็ได้ประมาณผ่านไปสิบมี มีข้อหนึ่งตอบไม่ได้ตอบได้ก็ มิวตอบได้ทั้งหมดเจ็ดข้อดีมตอบได้สองข้อเราจะมาดูกันว่าต่อไปใครจะ ได้ดีมจะแซงมิวได้หรือเปล่าดีมต้องเล่นได้อีกประมาณ โอ้โหสี่ข้ออะคำถามน่าจะไม่ถึงยังไงมิวก็ชนะอยู่แล้ว
ไม่ถึง
หนึ่งสองสาม
ทะเลใจโอ้โห เอาได้ไหม
เขียวกับแดง
แดงกับเขียว
โอ๊ย
ถูกต้องครับ
กูไม่เคยฟังเพลงแน่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ
ตีแรงๆเลยตีแรงๆเลยเออตี
เธออย่าบอก
หนึ่งสองสาม
ทะเลใจ
ไม่ใจ พร้อมกันได้ไม่พร้อมกันได้ตี
เอาไม่ ขอตอบก่อน
ไอมิวตอบก่อน
เธอเธอเธอฟังไม่อยากล้างแค้นพวกนี้เหรอ
ขอตอบก่อน
ฮะ
เมื่อกี้เขาตอบก่อนใครได้ยินว่าใครตอบก่อน
เออ มิว
มิว
เขาเป็นเจ็ดเธอเป็นสี่ เอาถามต่อไปค่ะทุกคน
ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
มองไม่เห็น
หนึ่งสองสาม
ใจจิ้มจิ้มใจ
ลงใจ
ใจ
ตี
นี่ หนึ่งสองสาม
อย่าลึกนะอย่าคิดลึกนะ
อะไรอะ อะไรอะ อะไรเขาดูนะเขาดูนะหันหันมาเลย
น้ำร้อยนม
น้ำร้อยนม
เร็วเร็ว
น้ำใต้ศอก
ไม่
มีต่อไหม
น้ำเต็มแก้ว
เฮ้ยเอาเร็ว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 
น้ำแตกน้ำแตกนี่
เห็นไหมมันคะแนนเต็มหนึ่งร้อย
น้ำแตกเฉยเลย
คำคำถามสุดท้าย คำถามสุดท้าย
เอา
มันแรกโดนโลก
ไม่รู้ไม่รู้
หนึ่งสองสาม
เด็กแค่ควาย
เลี้ยงควาย
เอาตอบพร้อมกันอ่ะ
เอากัน
เอายิงชุบ
ไม่ตีพวกนี้
โอเคยื่นหัวมา
เดี๋ยวถั่วมา
เมื่อกี้ตอบพร้อมกันไม่มีใครได้คะแนนนะคะ
เออ มิวกี่
แล้วก็
เพราะผมชนะนะครับทุกคน
คะแนน
มารวมคะแนนกันมิวน่าจะได้เจ็ดดิม
มิวได้หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก
หก
เจ็ด
อันนี้ดิมได้ดิ
อันนี้รีบตอบ
เออหกเจ็ด
ที่เหลือดิมที่เหลือของพี่
ไม่ไม่เจ็ดแปดแล้วก็เก้า
แปด แปดข้อนี้ไม่ได้
อ๋อแปด
มั่วหรือเปล่า
ดิมได้อะไรอ่ะ ดิมได้สี่
ใช่ปะสี่
ตอบอะไรได้บ้างอ่ะเลือกยากเลยอ่ะ
หนึ่ง
ไม่แพ้อยู่แล้วแต่ไม่รู้เท่าไหร่ไง
สอง
แล้วก็แดงเขียว
สามสี่
ดิมได้สี่
สี่
มิวชนะค่ะทุกคนเย้มิวได้เงินพันหนึ่ง เอามาเลยพันหนึ่ง
โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี
โอน
เธอกติกาไม่กติกาดีกติกาคือกติไก่
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้
เธอ
ค่อยให้โอนเนี่ยโอน
โอน
มันไม่เป็นกติกาเลยอ่ะดูดิทำแบบเนี้ยทุกคน
โอนโอนโอน
ก็เดี๋ยวท้ายคลิป ให้ตัดลงไงโอน
เออค่อยตัดลง
มันมันมันไม่โอน ขี้โกง
ไป
โอเคค่ะทุกคนก็ใครที่ชอบมาลามิ้วนะคะก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ฝากกดติดตามแฟนเพจมารามิวด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็กดติดตาม ไอ จี Facebook เลยนะ
underscore มารามิวนะคะทุกคน
แล้วก็ชื่อเฟซก็เหมือนเดิม
ชื่อเฟซมิวมิวเหมือนเดิมนะคะทุกคน
แล้วก็แฟนเพจมาลามิ้วเป็นภาษาไทย
แฟนเพจมารามิวเป็นภาษาไทยนะคะทุกคน
แล้วก็เงินหนึ่งพันที่มันแพ้มันไม่ยอมให้ลุมประนามมันทุกคน เนี่ยทีมขี้โกงอ่ะทุกคนโอเคทุกคนพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณแป้งกับพลอยที่มาในทำอันนี้ให้เราด้วย